คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผมล่องโต๊ด CH นะเออใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยละกันเออวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์มันอีกเช่นเคยอะ bonus time ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกเดียวของแต่ละเกมนะแล้วก็มีเพื่อนพี่ๆน้องๆคอยแชร์เกมแตกกันเข้ามาหลากหลายเกมเลยเออใครที่สนใจเข้ากลุ่ม bonus time ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะลองทักไปถามเขาดูเพื่อนเออวันนี้ก็มาอยู่กับเกม รถแข่ง แบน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 อะไรอย่างเงี้ยเออวันนี้ก็พกทุนมาแค่สองร้อยบาทนะเพื่อนมามาหนึ่งก็ขอเริ่มที่ bet สิบก่อนละกันวันนี้วันนี้จัดหนัก จัด bet หนักเลยนะเพื่อนเออทุนน้อยจะจัด bet หนักมาขอสามสิบหมุนไปก่อน ขอสามสิบหมุนไปก่อนหรือเปล่าโอเคเพื่อน สุดที่รักเธอโทรมา โอ้ยมาดิมาดิมาถึงก็เอาเลยมาถึงก็เอาเลยสี่สิบเก้าบาทยังไงดอกนี้คูณห้าเข้ามาโอ้โห ดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ได้มาเท่าไหร่โอ้มาถึงก็เอาเลยนะเพื่อนมาถึงก็เอาเลยสี่สองร้อยสี่สิบห้าบาทนะเออได้เรื่องเลยได้เรื่องเลยมา เออเข้าฟรีคุณเพื่อน เข้าฟรีคูณสี่เข้ามาโอ้ยไอ้เหี้ยมาถึงก็จัดหนักเลยมาถึงก็จัดหนักเลย bet สิบนะเนี่ยเหรอ ตัวมันสองร้อยบาทนะเพื่อนเออวันนี้จะแตกร้านหรือเปล่า <laughs> ใครที่สนใจเข้ากลุ่มบุญธรรมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้ดูเนาะโอเคหรือเปล่าเฮ้ย มาดิ วันเมื่อวานผมไปตลาดมาเพื่อนเออ แม่ค้าก็ถามผมมาว่า ตัดผมตัดตัดผมทรงอะไรฮะผมก็เลยบอกมาครับ มาครับครับเออไอ้ที่แม่งมองมาทั้งตลาดเลยแล้วขำผมก็ผมผิดอะไรวะ เออแค่บอกว่ามอครับอะไรเงี้ย เฮียเฮ้ย สวยคูณสิบสามแล้วเพื่อนสวยงามสามสิบเก้าบาทยังไงดอกสุดท้าย ดอกสุดท้ายขอแบบปังๆหน่อยขอแบบปังๆหน่อยโอ้โหเฮีย ได้นี้เหรอ โหสามร้อยสามสิบห้าบาทเองเออก็ได้เรื่องอยู่เป็นสิบ มาถึงตอนนี้ก็กำไรมาเจ็ดร้อยกว่าบาทแล้วมันมาดิคูณสี่เข้ามาตอนนี้สี่สิบแปดบาทยังไงต่อโอ้โหไม่มีคอมโบเลยจ้ะ สวยงามสวยงามมาดิสิบหกบาทยังไงยี่สิบเจ็ดแล้วคูณมีคูณสองแล้วมีคูณสองแล้วโอ้คูณเจ็ดไหม คูณเจ็ดเข้ามาดอกนี้โอ้โห เพื่อนๆเอ้ยดอกนี้ได้มาสามร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเพื่อนๆโอ้โหไม่หวั่นเลย ของจริงดีๆเกมนี้แม่งดีจริงแต่งงี้เออ ไอ้เชี่ยเกมแม่งดีจริงเกมเนี้ยไอ้เชี่ยกูเพิ่งเคยเล่นด้วยเจ็ดร้อยสองบาทเพื่อน กำไรมาเท่าไหร่พันเจ็ดร้อยแล้วพันเจ็ดร้อยกว่าบาทแล้วเออ เบสสิบนะเพื่อนโอ้โห สุดติ่ง มาสวยงามยังไงต่อสวยงามพระรามแปดยังไงดอกนี้สวย เออมาคูณห้าเข้ามาดอกนี้ได้อะไรสี่สิบเจ็ดบาทนะเพื่อนเออได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่กำไรมาพันเจ็ดแล้วเพื่อนมาดิมาดิสวยงามแปดบาทยังไงต่อโอ้โห สวยงามสิบเก้าบาทยังไงต่อ มาดิสุดท้ายท้ายสุดโอ้โหไม่มีนะจ๊ะ ก็ขึ้น bet เลยละกันเพื่อนขึ้น bet เป็น bet ยี่เลย วันนี้จะจัดทุนหนักหน่อยนะเพื่อนมา ห้าสิบหมุนไปเพื่อนห้าสิบหมุนไปห้าสิบหมุนไปเลยโอเคแล้วเปล่าน้องๆมาดิ bet ยี่ด้วยเฮีย bet ยี่ด้วยสี่สิบแปดยังไงมีคูณอีกมีคูณอีกยังไงต่อยังไงต่อมีคูณอีกโอ้ สองร้อยกว่าบาทอีกโอ้ my god เพื่อนๆยังไงรถแข่งมาหรือเปล่าโอ้โหดอกนี้สามร้อยหกสิบหกบาทคูณสามเข้ามาดอกนี้ได้เท่าไหร่เฮ้ยเพื่อนดอกนี้ได้เท่าไหร่มาดูกัน มาดูกันนะเออได้เท่าไหร่เอ้ย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ยอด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 ไปเลยยอดไปเลยยอดไปเลยยอดไปเลยโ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 ยได้อะไรได้อะไรเหล่านี้โอ้โหหนึ่งพันเก้าสิบแปดบาทนะเออโหได้เรื่องเลย bet ยี่สิบด้วยเพื่อน เพื่อนคนไหนที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเพื่อนโอเคหรือเปล่า สวยงาม combo อย่างนี้ดิเพื่อนๆคูณเก้าเข้ามาโอ้ยได้มาเท่าไหร่คือได้มาเท่าไหร่หรือโอ้ my god คือแบบตังไม่ไหวเลยแม่ bet ยี่สิบด้วยนะเออโอ้ยได้เล่นเลยดอกนี้ได้มาเท่าไหร่สองพันเจ็ดสิบบาทเพื่อน กำไรตอนนี้มาสี่พันหกแล้วเพื่อนๆไม่ได้หวั่นอยู่แล้วนะ โอ้โห มาสี่หนึ่งร้อยกว่าบาทยังไงต่อเคต่อสวยงามโอ้โห เข้าฟรีหรือเปล่าโอ้ยไม่เข้านะเพื่อนเออดอกนี้ได้มาเท่าไหร่โอ้เขาไหลดีจริงเขาไหลดีจริงเออไหลดีจริงได้มาเจ็ดสิบเอ้ยเจ็ดร้อยหกสิบกว่าบาทนะเออ กำไรมาห้าพันสามแล้ว เบ็ดยี่นะเพื่อนเออ กำไรมาห้าพันสามแล้วเหี้ย คือแบบว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยน้อง โอ้สี่ร้อยบาทเมื่อดอกนี้มาต่อสวยงาม เอ้าเพื่อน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 เอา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 เมื่อกี้ดูไอ้นี่อยู่นะเพื่อนเออดูโทรศัพท์อยู่นะเออดอกนี้ไม่เท่าไหร่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่สี่สิบบาทโอ้ กำไรตอนนี้มาหกพันเก้าร้อยนะเพื่อนเออไม่ได้วันอยู่ได้เหี้ยไม่คูณเจ็ดอีกเท่าไหร่ แต่จริงๆ แต่จริงๆเพื่อนโอ้ มาดิโอ้หนึ่งพัน เฮียเป็นยี่สิบไปเนี่ยโหลมาดิสวยงามร่ำเป็ดยังไงดอกนี้แหละคูณสิบเข้ามาสี่โอ้คอมโบอย่างนี้คือแบบว่าปังไม่ไหวเลยสี่ร้อยบาทนะแม่ สี่ร้อยบาทโอ้ยกำไรจะหมื่นแล้วเพื่อนวันเนี้ย มาดิมาต่อเดี๋ยวเพื่อน โอ้ย สวยงามสวยงามคูณหน้าเข้ามาแล้วยังไงเจ็ดสิบบาทดอกนี้โอ้โห เฮียได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่ โอ้โห สวยมาดิ มาดิหัวใจมาแล้วหัวใจมาแล้วจ้า ไม่มีบอกไม่พอเบิกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเออน้องๆหนูๆคนไหนที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็ควรได้รับคำแนะนำดอกนี้ได้มาเก้าร้อยบาทอีกแล้วเพื่อน เออดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะเออไม่แนะนำไม่เล่นนะน้องๆเออ ก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มวัฒนธรรมก็ลองทักมาถามก็ดูลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนเออมาดิกูปั่นเองก็ได้มา ลองปิดเทอร์โบหน่อยดิอ่ะมาแล้วสวยงามหัวใจมาสามสิบแปดบาทยังไงต่ออ๋อถุงมือมาอีกเจ็ดสิบแปดบาทยังไงเอเต็มหน้ากระดานดอกนี้หนึ่งร้อยโอ้คูณสิบเข้ามาโอ้ดอกนี้ได้มาอีกเท่าไหร่เพื่อน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบบาทเพื่อนโอ้ ได้เล่นเลยกำไรมาหมื่นหนึ่งแล้วเออมาดิกูขึ้นเบ็ดเลย กูขึ้นเบ็ดเลยมาไม่ได้หวั่นอยู่แล้วมาเปิดปิดเทอร์โบเปิดเทอร์โบด้วยมา มาดิมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยเอ๊บโอ้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทยังไง อืมสี่ร้อยแปดสิบบาทคูณเจ็ดเข้ามาดอกนี้ได้เท่าไหร่ละมันเมื่อ โอ้ my god โอ้ยจีสามพันสามร้อยหกสิบบาทเพื่อนโอ้กำไรมาหมื่นสามเลยเฮ้ย เข้าหรือเปล่า เข้าฟรีครับเพื่อนๆเข้าฟรีครับน้องๆเฮีย แต่ดีวะวันเนี้ย แต่ดีกว่าทุกวันปะวะ เฮียปังไม่ไหวเลย เบ็ดร้อยด้วยมึงเบ็ดร้อยด้วยคูณสองเข้ามาโอ้โห สามหมุนขอได้หกสิบบาทคูณสองเข้าไปคูณสองเข้าไปโอ้โหตอนนี้ได้อะไร เจ็ดร้อยยี่สิบบาทเพื่อนสองหมุนยังไง มาคูณสองมาแล้วสวยงามสามร้อยบาทยังไง ดอกสุดท้ายดอกสุดท้ายต้องมีลุ้นแล้วล่ะโอ้ยมีคูณสามก็มี เป็นคูณสิบห้าดอกนี้ได้มาเท่าไหร่โอ้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเมื่อมาดอกสุดท้ายหนึ่งร้อยหกสิบบาท โอ้โหสิบไม่มีต่อโอ้ดอกนี้ คูณสิบห้าไปดิสองพันสี่ร้อยเพื่อนโอ้ แตกดีจริงเพื่อนโอ้โหสี่พันห้าร้อยสามสิบบาทนะเออโอ้ได้เล่นเลยซื้อหน่อยไหมล่ะ ซื้อหน่อยไหมล่ะมาดิ เบ็ดร้อยเพื่อน เบ็ดร้อย มา เข้าต่อก็ซื้อฟรีต่อเลยสวยงามคูณเจ็ดเข้ามาดอกนี้เท่าไหร่เก้าร้อยบาทเพื่อน เออเก้าร้อยบาทยังไงคูณเจ็ดมาอีกแล้วคูณเจ็ดคูณเจ็ดได้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทเพื่อนเออมาดิมาหน่อยดิมาหน่อยมาหน่อยดิน้องๆคูณเจ็ดเข้ามาเลยสี่บาทยังไงต่อคูณสิบสี่เข้ามาแล้วจ้าเหล่านี้ได้มาเท่าไหร่ห้าร้อยหกสิบบาทเพื่อนเออเหลือสามหมุนอย่าบอกนะว่าขาดทุนน่ะ เฮ้ย เออมาดิถุงมือแปดร้อยคูณสิบสี่คูณสิบสี่คูณสิบสี่แปดร้อยแปดสิบคูณสิบสี่เป็นไงล่ะดอกนี้ ไหลยาวๆไปเลยไหลยาวๆไปเลย โอ้ my god โอ้ my god วันนี้คือแบบใครที่อยากแต่งงานแต่เดียวผมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนเออลองทักไปถามเขาดูนะ ใครที่มีสูตรดีๆก็แนะนำเข้ามาหน่อยเพื่อนๆเออใครที่เข้าแล้วก็กดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วกัน หนึ่งหมื่นสองพันเพื่อนๆ โอ้วันนี้มาดีวันเพื่อนโอ้ยสองพันเจ็ดคูณสิบเจ็ดเข้าไปแล้วดอกนี้ โอ้ย my god my god เลยเนี้ยคือแบบปังไม่ไหวเลยโหลปังไม่ไหวเลยดอกนี้ได้มาเท่าไหร่โอ้ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทเพื่อน พูดจะแสนแล้วเพื่อนเพื่อนจะแสนแล้วโอ้ กำไรสุดๆเลยห้าหมื่นเก้าพันเออซื้อไปเท่าไหร่เองสี่พันเท่าไหร่เอ้ยห้าพันนะซื้อไปห้าพันนะเพื่อนมา ต่อเลยต่อเลยขอสัก สามสิบหมุนไปเพื่อนสามสิบหมุนไปเออ มาดิที่เจ็ดหมื่นเลยจะแสนหรือเปล่าเนี้ยจะแสนหรือเปล่านะเออ ปังสวยงามสองสิบบาทมาต่อสวยงามหนึ่งอู้พันสองร้อย คูณสี่คูณสี่ก็มาตอนนี้ได้เลยโอ้ โอ้ my god ห้าพันหนึ่งร้อยบาทเพื่อน จะใส่แล้ววันนี้ ซื้ออีกสักไม้ดีไหมอะ ย้ำอีกสักไม้ดีไหมสวยงามห้าร้อยบาทยังไงดอกนี้มีคูณสิบสองเข้ามาดอกนี้ได้เท่าไหร่โอ้ my god เจ็ดพันสี่ร้อยบาทเพื่อนๆโอ้โห วันนี้คือแบบกำไรเหลือๆเลยเพื่อนหนึ่งร้อยยังไงโอ้เต็มหน้ากระดานสองร้อยแปดสิบบาทโอ้ละพันสองพันห้าเลยพันห้าอีกเท่าไหร่โอ้ คูณหน้าเข้ามาอีกเท่าไหร่ดอกนี้โอ้ my god ไม่ไหวเลยแม่ เท่าไหร่เจ็ดพันเก้าร้อยบาทแต่ดีจริงเพื่อน โอ้ มาขอขอขอห้าหมุนบอลหนึ่ง สองสาม สี่ ห้า มาดิ มาดิดอกสุดท้ายกูพอแล้ววันนี้กูพอแล้วคูณเจ็ดเข้ามา หมื่นสอง เก้าร้อยบาท ผู้แตกแสนวันนี้เพื่อนๆโอ้ยเอาทุนมาแค่สองร้อยกว่าบาทเลยเพื่อนวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงนี้แล้วกันเพื่อนเออได้กำไรมาพอสมควรแล้วเออก็ขอตัวไปถอนก่อนละกันเพื่อนถอนขอนักหนึ่งแสน เก็บไว้สักพันเก้าไป เออวันนี้ก็ จบคลิปเพียงนี้แหละเพื่อนก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันเพื่อนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเพื่อนเออใครที่อยากเข้ากลุ่มคุณธรรมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้นะเพื่อนเออไปก่อนละกันบัตรส้มอ่ะเออ บัตรแอปส้มบัตรแอปเปิ้ลเออบูบูบูบาบาบู